อ๋อเข้าใจละเหี้ย
พี่พี่เป็น creator Free Fire เนี่ยถึงพี่เล่นได้ในคอมในคอมมันสุ่มไม่ไปนะพี่เป็น creator ไง
ตอแหลตอแหลตอแหล
อ้าวอ้าวตอนแหลอะไรเอาพี่ก็เล่นในคอมเอาแล้วพี่จะเล่นในคอมได้ยังไงเอาทำเนี่ยมันไม่มีหรอกน้อง
ตอแหล
เองก็ลองไปค้นหาดิ creator ชื่อโล้นสี่แยกอะน้องค้นหาดูดินั่นแหละ เอาก็จริงๆก็ชื่อพี่ พี่จะโกหกทำไมพี่เป็น creator Free Fire จริงๆ
พี่บอกนะมึงก็อัดคลิปอยู่ป่ะพี่
ไม่อ่านไม่อ่านน้องไม่ได้อ่านนี่พี่ไม่ได้ชิวๆเฉยๆนะครับวันนี้พี่ก็จะมาแบกแชทโลกอีกเช่นเคยนะครับโดยการ test ตัวละครใหม่ไปด้วยนะครับอืม อ่าที่วันนี้คือที่พี่ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยคือพี่ไม่สบายนะครับคือดูเสียงกูก็น่าจะรู้นะครับคือ <coughs> ตอนนี้ก็ยังไม่หายดีหรอกก็ เดี๋ยว ขอหาตี้ก่อนเลยแล้วกันนะลำดับแรกนะ เอาดีน้องกี่ขวบอ่ะ
ไม่บอก
ทำไมแล้วน้อง
พี่พี่ให้ทายว่าหวานใจผมเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เป็นเกย์อ่ะมึงอ่ะใช่ปะ
โอ้ไม่ใช่นะพี่
ใช่เปล่าเอาทำไมเรามาสามคนนะ
ไม่รู้ผมแค่ถามผมถามพี่ว่าหวานใจผมเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เกย์น้องกูว่าเกย์ <coughs> น้องลงมาตรงพี่ก็ได้ตรงพี่ไม่มีคนน้องชาย โหลน้อง
ฮัลโหลพี่ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วเนี่ยมาลงตรงพี่ก็ได้น้องชายไม่มีคนเลย
ตีนั้นดูดกัน
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ดื่มดำ
เอ็งลงช้าน้องชาย เอ็งลงช้าไง
อี เอ้า อีนี่อีบาถา แก่
อ่าอ่าอ่ามึงด่ามึงด่ากูเหรอน้องมึงด่ากูเหรอเนี่ยเอา
อีแก่คนไม่เด็ก
แก่พ่อมึงอะน้อง
อีแล้วมึงยิงคนเร็วจังมึงโปอุ้ยอีมาตาย
โปหาอะไรเนี่ยกูโดนลุมกระทืบอยู่เนี่ย
เป็นโถพี่ดอก
บอกกูโปเฉยอ่ะ กูโดนลุมอยู่เนี่ยแม่งบอกกู
ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่นึง พี่พี่ฮะ
กูโดนลุมอยู่บอกกูโปเฉยเลยอะไรวะ มึงบ้าหรือเปล่าน้องชาย
ฮะ เย็บโปละนี่ไงใช่ไหมละโป
นั่งดูยาวๆนะพวก
ฮ่าฮ่านั่งอยู่ยาวๆนะพวกไงเนี่ย เท่ละ
เนี่ยกูมีทนายอะพี่เอาเปล่า
อะไรนะ
ทนายทนาย
ได้ได้ได้ไอ้เบอร์ละไหนอะอยู่ไหนวะเอามามา สวยน้องชายเอากระสุนนะ
เหมือนก็ให้ไปแล้ว
ซีซั่นนี้จะเอาแรงอะไรวะน้อง
ประมาณสามดาวพอเพราะทุกซีซั่นผมก็สามดาวหมด
ใช่โอกาสเกินสามดาวเองเหรอวะน้องเอ็งไต่ขึ้นไม่ได้กว่านี้แล้วเหรอวะ
อีควายกูไม่ใช่เล่นโปรแบบมึงนี่กูเล่นได้ฝีมือโง่
อ้าวร้องโปเฉยอ่ะมีมีหลักฐานเหรอน้องมีหลักฐานเหรอหาหาว่าพี่โปเนี่ย
มี มึงมีกูมี
อ่ะไหนหลักฐานนะขอหลักฐานหน่อยได้ปะ
หลักฐานเต็มตาเมื่อกี้เลยอยากกูเปิดให้จีเอ็มดูแม่ง
อ้าวเหรอ พี่ว่า จี เอ็ม เขาไม่สนใจเสียงนกเสียงกาอย่างเองหรอกวะ
เออโอ้ยส้นตีนดอกทอง
เอาแล้วสุ
เนี่ยผมผมไม่พี่ผมไม่ที่ทายเนี่ยผมไม่พี่ทายผมเนี่ยว่าหวานใจผมเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
โอ้พี่กูว่าผู้ชายชวนนะมึงถามอย่างเงี้ยใช่ปะ
เอ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะพี่เก่งจัง
มึงมึงเป็นกระเทยใช่ปะล่ะน้อง
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อ่าแล้วมึงไม่ชอบผู้ชายอ๋อโอ้โหถ้ามึงไม่ใช่กระเทยแล้วมึงมึงชอบผู้ชายได้ไงอะน้อง
ว่าพี่แค่แค่ไปแค่ไปตอบเขาเล่นๆแล้วก็ติดเฉย
ฮะ โต๊ะอะไรของมึงน้องมึงเกย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไอเนี่ยโอ้ไม่ใช่ดิ กระเทยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วน้อง
ผมแค่ไปต่อเขาเล่นๆไงแบบ
เพื่ออะไรทำไมต้องตอเล่นๆวะน้อง
ต่อต่อต่อเอาใจแล้วเขาก็ให้ใจผมมา
เย้
หยิบหยิบมาง่ายๆอะ
ใช่เปล่าแล้วเขามีแล้วเขามีใจให้เองปะ
ใช่ เขามีมีใจผมแต่ผมไม่มีใจให้เขา
ใช่เปล่าไม่ใช่ว่าแบบเออมโนไปเองอย่างงี้ไม่ไม่เอานะไม่ใช่นะใช่ปะ
เอ้ยไม่ใช่ผมผม เมื่อเมื่อสองวันก่อนเขาเพิ่งบ่นว่าเขาอะอยากมีแฟนไงแต่เขาแต่ผมไม่กล้าบอกอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วสรุปอยากมีแฟนปะ
ผมได้หมดอะพี่ แต่ผมไม่ใช่ผมไม่เป็นคนบอกนะพี่เขาต้องเป็นคนบอก
อ๋อคือเอาสมมุติว่าถ้าเขาขอเป็นแฟนก็จะเป็นอย่างนี้เหรอวะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วสรุปเองเองกี่ขวบแล้วเนี่ยสรุป
สิบสิบสองเขาสิบสี่
เอาเหรอ ใช่เหรอเขาเขาเองมั่นใจได้ไงว่าเขามีใจให้เองอะน้อง
เขามีใจผมอยู่แล้ว
โอ้โหเองเองมโนไปเองหรือเปล่าน้อง
ทำไมทำไมถึงเขามีทำไมถึงผมรู้
อือฮึ
วันนั้นมีสาวมามอบผมเว้ยพี่ผมแค่ส่งท่าหัวใจแล้วเขาก็แบบ อืมที่คิดภาพออกนะ
อ่าฮะอ๋ออ๋อเองส่งทางหัวใจในเกมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ส่งแบบแบบนั่งอยู่ดีแล้วมีสาวแบบ มีสาวมาแบบ มีสาวมาวิ่งแบบมาวิ่งแบบอันยังไงมามามาวิ่งย่อข้างหน้าพี่
อือฮึ
เฮ้ยมีตัว
แล้วเองเองชอบปะล่ะน้อง แล้วใครรัดพี่วะเฮ้ยเองรัดเพื่ออะไรอะน้อง
ตีมยังไม่ได้คิวเลยเฮีย
พี่ยังพี่คิวหนึ่งเองเนี่ย
สิบสองดูทรง
สองละเออเองไม่ได้เออวันนี้วันอะไรวะวันหยุดนี่มา
ทำไมอ่ะพี่ไม่หยุดหรอ
อ๋อวันอาทิตย์มันก็ต้องหยุดเดี๋ยวน้อง แล้วเอง
พี่กับพี่เราก็
เองไปโรงเรียนทุกวันไหมเนี่ย
ไม่ไปอะผมผมผมยังไม่เปิดเทอมเลย
ใช่เหรอเองเรียนอ้าวปกติเขาเปิดกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เปิดเลย
อ้าว
พี่อย่าเล่นดีโอ้โห
ใครโป๊เองรู้ได้ไงว่าพี่โป๊พี่ไม่ได้เล่นโป๊พี่ก็เลยปกติของพี่เนี่ย ทำไมวะพี่เล่นเหมือนโปเหรอ
ใช่
ฮะพี่เองนะเหมือนโป พี่อะพี่พี่เล่นปกติเนี่ย
พี่พี่ถ้าพี่ทำไม่หลาดผมโดนแบนผมไม่ได้เล่นกับหวานใจนะ
ใช่เหรอแล้วหวานใจเองคนไหนวะมีกี่คนวะหวานใจเอง
โอ้มีสองสามคนนะ
โอ้โหสองสามคนเลยเหรอน้องเองน่าจะหล่อเนาะทั้งนั้นเนาะ
เออใช่ ผมแค่ตอนแบบตอนเล่นๆทุกคนนะพี่ผมไม่ได้ให้ใจ
อ๋อโอ้หวานใจเองเป็นผู้ชายปะ
ใช่ผู้ชายทำไม
ถามไม่ใช่ถามใช่
ต้องรู้ได้ไงพี่ เนี่ยเพื่อนผมบอกว่าอยากใช่ไหมเนี่ยเออ
ใช่เหรอน้องเล่นว่าไงวะ
เพื่อนผมมันบอกว่าเพื่อนผมมันตั้งชื่อในเกมว่าอยากโดนเย็ดพี่
อ่ะฮะอ่ะฮะ
พี่ไปพี่ไปโดนให้มันเลยได้ไหม
บ้าแล้วเองไม่จัดให้เพื่อนเองสักหน่อยเหรอน้อง
ไม่อ่ะพี่ขยะขยะ
ทำไมวะ เอาขยะแขยงได้ไงเอาแล้วถ้าเป็นหวานใจเองเหรอเองไม่ขยะแขยงเหรอวะ
หวานใจนี่ผมพร้อมให้ตัวทั้งใจเลยพี่
โอ้โหหวานใจให้ตัวทั้งตัวทั้งใจ
เออ
แล้วเพื่อนเพื่อนนี่ทำไมขยะแขยงได้ไงอะน้อง
อุบาทอะพี่นายดอกดอกเกินเฮ้ยแต่มันสวย
โอ้โห โอ้โหน่าดอกอันนี้พูดถึงเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายอะ
คือผู้หญิงดิ
ใช่เอา
ไอ้ยคิวกูนะไอ้เหี้ยเออ
เอาละเองรัดพี่เพื่ออะไรอะน้องพี่ยิงตั้งนาน
จริงเออว่ะพี่เขาอาจจะไม่ได้เล่นโปรก็ได้ปะ
เออก็พี่ไม่ได้ใช้โปรเหมือนโปรตรงไหนวะ
พี่เล่นในคอมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเข้าใจละ
ก็พี่พี่เป็น creator Free Fire เนี่ยถึงพี่เล่นได้ในคอมในคอมมันสุ่มไม่ไปนะพี่เป็น creator ไง
ตอแหลตอแหลตอแหล
เอาเอาตอนแหลอะไรเอาพี่ก็เล่นในคอมเอาแล้วพี่จะเล่นในคอมได้ยังไงเอาทำเนี่ยมันไม่มีหรอกน้อง
ตอแหล
เองก็ลองไปค้นหาดิ creator ชื่อโล้นสี่แยกอะน้องค้นหาดูดินั่นแหละ เอาก็จริงๆก็ชื่อพี่ พี่จะโกหกทำไมพี่เป็น creator Free Fire จริง
พี่ว่านะมึงก็อัดคลิปอยู่ป่ะพี่
ๆไม่อ่านไม่อ่านน้องไม่ได้อ่านนี่พี่ไม่ได้ชิวๆเฉย
เอ๊ะ ก็โปรอ่ะดูส่งก็โปร
โปเฉยเอ้ย
แต่คน
คนมันเล่นเก่งทำไมต้องร้องโปรทุกคนด้วยวะ
แม่มึง ก็มันลองโปรอะพี่มึงดูด้วยมึงเก็บยี่สิบคิวแบบไม่โปรก็พอมึงอ่ะ
อะไรสองคิวเองอะไรเอาอะไรเองเอาอะไรดูเนี่ยน้องบอกพี่ยี่สิบคิวบ้าใครมันจะไปยิงได้เวอร์ขนาดนั้นวะ บ้าหรือเปล่าน้องไม่มีหรอกใครมันจะยิงเวอร์ขนาดนั้นโปรแล้วถ้ายิงเวอร์ขนาดนั้นอะโปรแล้วพี่สองคิวเองเนี่ย
ก็มึง เออมึงไงพี่
ไหนพี่ไม่ได้โปร เฮ้ยกระสุนหมดแล้ววะกระสุนเท่าไหร่หมดวะหาจากไหนวะแม่งร้านค้าก็ซื้อหมดแล้ววะ โอ้ยหน้าพี่มีอะเยอะเลย
เฮ้ยแล้วพี่มึงรู้ได้ไงว่าหน้าพี่มี
เอากูกูวิ่งอยู่ข้างหน้ามันวิ่งผ่านข้างหน้าทำไมจะไม่มองเห็นล่ะ
โปโปหูโปจริง
ฮะ โปรอะไรน้องไม่ได้โปร
มึงรับได้เลยนะพี่มึงบินได้เลย
กูสามคิวแล้วสามคิวแล้วน้องกูสามคิวแล้ว
กูจะแบนมึงกูจะแบนมึง
กู ไม่ creator เขาเล่นโปรกันด้วยเหรอน้องพี่ไม่ได้เล่นโปรพี่เป็น creator พี่เล่นโปรไหม
และคีเตอร์พันพ่อพันแม่มึงไม่มีตุย
เอ้าพี่ไม่ได้ใส่น้องก็คนเดี๋ยวมันโป๊กันไงเข้าใจปะเดี๋ยวคนมันตื่นเต้นตื่นอะไรกันแบบมันจะเอ้ยตัววีตัววีอะไรประมาณเนี้ยอะไรแล้วก็พวกมันจะพูดกันอย่างเงี้ยพี่เคยใส่ตัววีแล้วไง เองเข้าใจปะประประมาณนั้นแหละแบบคนมันจะตื่นเต้นมันมันจะร้องกันอ่ะพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ตบไก่เคยตบไก่ตัววีอะโคตรกะโหลกมันพี่อะ
เอาเองเข้าใจอะไรผิดกับตัววีหรือเปล่าตัววีมันเกี่ยวกับการทำยอดวิวนะเว้ยน้อง
ได้เลย
มันไม่ได้เกี่ยวกับความตึงเว้ย
ไม่อะพี่อะพี่ใช้ปูอะ
โปรอะไรโอ้ยยังรัดพี่ได้อยู่เลยบอกพี่โปรอีกละ
พี่ปูอะผมจะวิ่งตามพี่ไป
ตามเลยตามเลยน้อง
เออจริงๆแล้วผมไม่กลัว
เนี่ยเนี่ยมีคนชาร์จไอ้ดอปเนี่ยมีคนชาร์จไอ้ดอปเนี่ยนะในแผนที่ก็มีให้ดูเดี๋ยวก็หาว่าพี่โปรอีกเห็นปะ
ไหน ขนมมองอยู่แต่ระเบิด
แล้วเองกลัวโดนแบนไหมเนี่ยน้อง
ว่า
เองพี่ถามเนี่ยเองมีความคิดที่จะเล่นโปรบ้างไหม
ผมเคยเล่นรหัสพี่แล้วผมก็โดนแบน
ใช่เหรอเองเล่นโปรเหรอ
ผมเคยเล่นในรหัสพี่รหัสพี่ผมก็โดนแบน
ละรหัสพี่เองตึงปะ
มีสไนมีสไนอันเนี้ยมีสไนแบบ
อ่าอ่าเอาเลยเอาเลยน้อง
Killing spree!
อุ้ยตรงพี่เยอะมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยกี่ตี้วะเนี่ย
Team Wipeout.
เอ้ยน้องอู้พี่ดาวคู่อ่ะ พี่ผ้าดาวคู่ดาวคู่อ่ะ
พี่อยากชุบอยากชุบอยากชุบพี่เบอร์หนึ่งอยากชุบพี่เบอร์หนึ่ง
ชุบหน่อย ชุบหน่อยชุบหน่อย
เบอร์สองอยากชุบพี่เบอร์หนึ่ง
มีเหรียญปะเออเพื่อนมีเหรียญอยู่
ไอเบอร์สองอยากชุบพี่เบอร์หนึ่งเราไม่ได้คิวนะ
อ้าวชุบดิรออะไรอ่ะโอ้โห ไม่ได้คิวอะไรกูเพิ่งสี่คิวเองน่ะพี่เพิ่งได้สี่คิวเอง
ตรงไหน
โทรศัพท์เองมันกากหรือเปล่าน้อง มันเลยแบบเห็นพี่คิวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
พี่ทำไมว่า แล้วผมไม่มีหวานใจพี่จริงๆแล้วผมไม่มีหวานใจผมแค่เล่าให้พี่ฟังเฉย
ใช่เหรอ แล้วเองจะโกหกพี่เพื่ออะไรอ่ะ
ๆเห็นพี่เป็นคนโง่ไงผมก็เลยโกหก
อ่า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 นี่มึงแล้วแล้วนะน้อง
พี่มันคนโง่ที่โดนผู้หญิงหลอก
โอ้ยพี่พี่ไม่เคยโดนใครหลอกเว้ยโอ้โดนเคยโดนอยู่ และเองไม่เคยโดนผู้ชายหลอกเหรอน้อง
ไม่เคยอ่ะผมหลอกอกเขาทำไม
เอ๊ะใช่เปล่า
ใช่
เอ็งหล่อขนาดเอ็งหล่อสวยขนาดนั้นเลยเหรอน้อง เอ็งไม่เคยโดนเอาผ่าเลยเหรอน้องหรือไง
ไม่เคย
โอ้ย เอ็งเป็นซูเปอร์สตาร์โรงเรียนปะเนี่ย
เฮ้ยยังเปิดตารางตรงนี้กูเจอได้กูไปดีกว่าวะ
แล้วสรุปเอ็งคนจังหวัดไหนวะน้อง
ผมเป็นคนกรุงเทพพี่ผมเป็นเด็กกรุงเทพ
กรุงเทพเรียนที่ไหนของกรุงเทพวะ
ผมคิดว่าผมจะถ้าจบป .หก ผมจะไปต่อประมาณที่จีน
พี่อยู่พี่อยู่อ่อนนุชอะน้องอยู่อ่อนนุชสิบเว้ย
เฮ้ย
เอ็งอยู่ไหนวะ โอ้ยตกใจหมดกับระเบิด
Killing spree!
โอ้คนเหลือเยอะมากเลยวะ พี่พี่หกคิวแล้ววะตอนเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
เอาเอาน้องใครอะน้องแม่เองเหรอ เอาปิดไมค์เพื่ออะไรอะน้อง <laughs> เอาน้องปิดไมค์ทำไม เอ็งไม่เปิดไมค์ต่อมาม้าเอ็งมาเหรอ
มาแล้ว
ไปไหนมาวะน้อง โอ้ยพี่โดนพี่โดนเยอะว่ะโคตรเยอะเลยหน้าเรา ไม่รู้กี่ตัว
ไปถึงเรียกเลย
อะไรนะ
เฮ้ยเยอะจริง
มาม้าเรียก
นี่ไปสองตัว เยอะ
นั่งดูยาวๆนะพวก
เอ้ยตีแข่งตีแข่งน้องชาย ระวัง
นั่งดูยาวๆนะพวก
ไปละเลิกเล่นละพี่ตัวโดนแบน
เอามึงจะกลัวอะไรกูไม่ได้เล่นโป